แนวปะทะชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วก็ยังคงรุนแรงนะครับกองทัพภาคที่ 1 โดยกองกำลังบูรพานะครับก็ยังคงตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเพื่อจะลิดรอนเขาใช้คำว่าเป็นกระสุนเงินเทาของกัมพูชานะครับลองไปดูปฏิบัติการบางส่วนครับ นี่เป็นผลจากการใช้กระสุนส่องสว่างนะครับยิงขึ้นเหนือชายแดนปอยเปตครับเปิดทัศนวิสัยพร้อมกับพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะได้ระบุพิกัดยิงกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนคอนะครับเสียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหวนะแล้วก็สว่างขึ้นมาเป็นช่วงๆแบบนี้ครับปฏิบัติการทางทหารที่กองทัพไทยของเรานะปฏิบัติการต่อฐานของทหารกัมพูชาตั้งแต่ช่วงกลางดึกจนถึงรุ่งเช้าเมื่อวานนะก็คือไม่ใช่เมื่อคืนนะ
ค่ะ
เป็นอีกภารกิจที่สะท้อนถึงความเสียสละของเหล่าทหารกล้าครับตอนกลางคืนก็ไม่ต้องนอนนะครับเพราะว่ายังมีภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติครับ แล้วนี่ก็เป็นนะภาพขณะกองกำลังบูรพาโจมตีอาคารสูงหลายชั้นนะครับอยู่ห่างจากบ้านหนองเอี่ยนอำเภออรัญญประเทศของไทยไปประมาณสัก2 กิโลเมตรแล้วเดิมทีเนี่ยเขาบอกตามข้อมูลนะคุณผู้ชมเขาบอกฝั่งกัมพูชาเนี่ยใช้รวบรวมบุคคลข้ามแดนนะแล้วก็ต่อมาถูกใช้เป็นอาคารของสแกมเมอร์ กระทั่งเปิดแนวรบกับไทยเนี่ยเขาแปรสภาพ ไม่รู้ยังไงนะไปยึดมาใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการและเก็บอาวุธกระสุนนะครับอีกจุดตรงข้ามอรัญญประเทศเหมือนกัน แต่เดิมเนี่ยเป็นกลุ่มที่สแกมเมอร์เขามาใช้นะจัดทำบัญชีม้าอะไรต่างๆถูกใช้เป็นจุดเก็บอาวุธกระสุนมีการตรวจพบคนซุ่มยิงซุกซ่อนอยู่ในอาคารแห่งนี้ครับและต้องย้ำว่าทุกครั้งที่เราเปิดปฏิบัติการ เอาอะไรไปหย่อนไปโจมตีเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีข้อมูลพิสูจน์ทราบชัดเจนแล้วว่าไม่มีพลเรือนอยู่อาศัยแล้วนะครับในขณะที่เราโจมตีและระหว่างวันฝ่ายความมั่นคงของไทยพบข้อมูลว่ากัมพูชาเตรียมเติมกำลังพลเข้ามาในพื้นที่ ทีนี้ก็เลยต้องทำลายสะพานซึ่งถูกใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็เส้นทางที่จะมีการขนเสบียงเข้ามาครับก็ต้องทำลายสะพานตรงนั้นก่อน และระหว่างปฏิบัติการทางทหารทำให้คนกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหแตกตื่น
បាញ់ចូលប៉ោយប៉ែតហើយ ប្រជាជន អត់មាន ប្រជាជន ចេញ គេបាត់ ឲ្យប្រជាជន ចេញ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจอดรวมตัวกันอยู่บริเวณพื้นที่ปลอดภัย
ប៉ោយប៉ែត
และคือเขากลัวว่าจะโดนลูกหลงอะไรแบบนี้นะ
ឡើងស្ទាក់ កងពល គេអត់ឲ្យចេញពីប៉ោយប៉ែត
แต่อย่างไรก็ตาม
ទៅ។
คือมันไม่โดนพลเรือนอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้มาจากเราถ้าเกิดจะโดนก็ไม่ได้มาจากเรา
ค่ะ ค่ะ
ต้องพูดแบบนี้นะครับและช่วงเย็นครับศูนย์แถลงข่าวของเราก็สรุปแนวปะทะของกองทัพภาคที่ 1ยังมีต่อเนื่อง3พื้นที่คือบ้านคลองแผงบ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วจังหวัดสระแก้วและมีการสูญเสียกำลังพลเพิ่มอีก1นายคือพลทหารธนพัฒน์นันทวงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่2รักษาพระองค์บริเวณชายแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงครับ
ปัจจุบันปฏิบัติการยังคงมีการเรียกได้ว่า ปะทะกันอยู่นะครับอย่างต่อเนื่องซึ่ง เรียกได้ว่านอกจาก ทหารเนี่ยมีการปะทะกันแล้วพลเรือนในพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงเช่นกันนะครับตั้งแต่วานนี้เย็นเมื่อวานแล้วก็เช้าวันนี้เนี่ยยังคงมีการยิงเข้ามาในพื้นที่พลเรือนนะครับ ทราบว่าเกือบ200นัดนะครับแล้วก็บ้านเรือนประชาชนได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้ครับกองทัพภาคที่ 1 ขอความร่วมมืองดโพสต์งดแชร์นะโดยเฉพาะภาพการสูญเสียกำลังพลในที่เกิดเหตุเพื่อแสดงความเคารพแล้วก็ให้เกียรติอย่างสูงสุดแก่ทหารกล้าผู้ที่สละชีพเพื่อชาติรวมทั้งการยุทธเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นครับการโพสต์หรือนำเสนอรายละเอียดของทหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งสถานภาพกำลังพลชนิดของยุทโธปกรณ์ จะส่งผลเสียต่อยุทธวิธีครับแล้วก็เป็นอันตรายกับทหารที่อยู่หน้าแนวแล้วก็บอกว่าในห่วงที่ผ่านมาทางกองทัพก็ประกาศนะครับว่าถ้าอยากได้สันติภาพอะไรต่างๆเนี่ยการกระทำคือของกัมพูชาเนี่ยมันยังสวนทางกับคำพูดอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
นะก็ในส่วนของจรวด BM-21 เนี่ยยังคงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกใส่บ้านนะใส่ที่ของพลเรือนไทยครับลองดูฮะ คือช่วงแรกมันมีเสียงมาก่อนเนาะแล้วพอถึงเวลามาตกนะใส่บ้านเลยแล้วก็ทำให้น้องหมา2ตัวเนี่ยอยู่ในบ้านตกใจวิ่งกระเจิงเลย
ค่ะ อ๋อ
โอ้โห
นะ มีข้อมูลบอกว่าหลายคนลุ้นว่าน้องเป็นยังไงบ้างโอ้เดชะบุญน้องปลอดภัย
แต่ก็มีหูดับกันบ้างแหละผมว่า
ใช่ๆๆบอกขวัญกระเจิงนะเจอ
ค่ะ
มันดังมากนะ
แบบนี้นะแค่พลุมันก็ยังตกใจแล้วหมานี่เจอทั้งระเบิดอะค่ะ
ใช่ไหม นอกจากนี้ก็เนี่ยฮะ มีการเอามาโพสต์ในโลกออนไลน์เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะครับบ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแล้วแรงระเบิดเนี่ยกระทบไปถึงโครงสร้างหลังคาผนังปูนแล้วก็มีเพลิงไหม้เกิดขึ้นในบ้านตามมาแล้วคุณดูบ้านเขาสวยๆอ่ะ
ใช
ค่ะ
ปูกระเบื้องอย่างดีนะมีที่จอดรถอะไรต่างๆทำสวนหย่อมพังหมดนะครับและถ้าจำกันได้เนี่ยก็คือว่า
่
เนี่ยมีการนำเสนอกันมาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดับเพลิงใช้เวลาอยู่นานหลังนี้
ค่ะที่เราบอกสวยๆอะ
คือเมื่อวานก็มีมุมต่างๆออกมาเพิ่มเติมว่าอย่างนี้ดีกว่า
ใช
ใช่บ้านยายติ๋มหรือเปล่าที่
่
ใช่
เขาบอกเออ
เนี่ยเนาะ คือได้รับความเสียหายอย่างหนักนะแล้วก็เขา เขาเสียใจอ่ะเจ้าของบ้านอ่ะนะแล้วต่อมาก็มีการโพสต์ระบายความในใจว่า คือมันตกตรงที่เรานั่งเล่นกันอยู่ทุกวันเลยลูกนี่ทางเจ้าของบ้านนะโพสต์บอกว่า เนี่ยถ้าเรายังอยู่ในบ้านหลังนี้นะ
หือ
แล้วเรานั่งเล่นตรงนี้นะ
ไม่อยากจะคิด
ค่ะ
ไม่เหลือ
ค่ะ
นะและอีกข้อความบอกว่าบ้านของหนูผิดอะไรพี่ๆเขาผิดอะไรแล้วคุณปู่หนูผิดอะไร คุณย่าก็พิการคนอื่นๆในหมู่บ้านก็เช่นกันแล้วมาทำร้ายพวกเราทำไม
อืม
นี่นะฮะ คุณพิสูจน์ทราบยังไงว่ามันคือพื้นที่ของทหารหรอหรือว่ายังไง
โอ้ตายบ้านสวย
เพราะเราไม่ได้มีอยู่แล้วเราไม่ได้เอาเครื่องยิงอะไรไปยิงจากพื้นที่ของพลเรือนอยู่แล้ว
เอาตรงไหนมาเป็นทหารคะตรงนี้นะคะเห็นอยู่ว่ามีการใช้ชีวิตนี่คือพื้นที่ของพลเรือน
ใช่ นี่จุดที่เรานั่งเล่นกัน
ดูสิคะ ใช่
ค่ะ
แล้วก็กระสุนมันตกตรงนี้เลยนี่เห็นไหม
โอ้มีเด็กน้อย ค่ะ
ถ้ายังอยู่ในบ้านก็เรียกว่าต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับและเมื่อคืนทางเจ้าของบ้านก็อัปเดตสถานการณ์ว่า คือทุกคนไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเพราะว่าอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วแต่ว่าบ้านเนี่ย เป็นซากไปแล้ว
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ด้านในทุกห้องเลยได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดแล้วเป็นการกระทำที่ถือว่าไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่งของกองทัพกัมพูชาครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ